ซ้อมครับซ้อมออกกำลัง ถามว่าร้อนไหมร้อนครับ ร้อนร้อน สามสิบแปดได้เนี่ยได้แน่นอน แต่ว่าเราปล่อยไว้ประมาณสี่สิบนาทีครับ ชั่วโมงก็พอละ ให้ออกกำลัง ตัวนี้ครับแกะสี่เดือนกว่าเนี่ย เนี่ยครับสี่เดือนกว่า อืมอืมเอาแล้ว ไม่เคยเจอกันครับมันอยู่คนละคอกตัวผู้ ตัวหัวดำนี่อายุสามเดือนกว่า พวกเด็กๆนี่ประมาณเดือนนิดๆครับ ยังไม่ถึงสองเดือนเลย ก็ปีนี้มี ปีนี้ได้ลูกหกตัวครับ แม่นี้ แม่นี้เป็นแม่ที่ตัวเล็กที่สุดในฟาร์ม แต่ตอนนี้เขาท้องอยู่ ก็เริ่มเริ่มตัวใหญ่ ก็ที่เราน้ำค่อนข้างลำบากนะครับ กำลังพัฒนาแปลงหญ้าอยู่ อือหือนี่ครับ โชว์โชว์ความแข็งแรงคึก คึกครับของขึ้นของขึ้นของขึ้นแล้วน้องหืมว่าไงของขึ้นเหรอ ก็ นี่มาแล้ว ของขึ้น โอ้โหโอ้โห ใจเย็นวิ่งไม่ดูอายุเลยเนี่ย ก็ถ้าปล่อยออกกำลังงี้เวลา คลอดนะครับหรือท้องอยู่มันก็ คลอดง่าย ต้องทำที่ให้เรียบอะครับ โอ้โหไป บางทีวิ่งผมก็เป็นห่วงอะกลัวมันจะแท้ง แต่ก็เป็นธรรมชาติของเขาแหละครับเขารู้ตัวเขาดี ขอบคุณมากครับที่ติดตาม โอ้โหพี่วิ่ง ขอบคุณครับ